สวัสดีครับคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นการแชร์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการเทรดนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆควรตระหนักนะครับถึงความเสี่ยงที่มีโอกาสจะสูญเสียเงินนะครับทั้งหมดได้ในการเทรดนะครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงประสบการณ์การเทรดของผมเองนะครับที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆสามารถฝึกฝนนะครับแล้วก็พัฒนารวมทั้งต่อยอดนะครับในแบบฉบับของคุณเองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับนะครับความเสี่ยงในการลงทุนมีมากเพราะฉะนั้นควรศึกษานะครับหาความรู้นะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องมีความรู้ก่อนนะครับ สวัสดีครับพบกับผมโค้ชเจคุณเจนะครับในช่วงเช้านะฮะอัปเดตแผนการเทรดทองคำนะครับวันนี้วางแผนเทรดนะครับวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับกับตัวกราฟทองนะครับเบื้องต้นตัวกราฟเนี่ยสวิงในกรอบ swing sell นะครับแล้วก็มีแนวสวิงนะครับ lower high นะครับวันนี้อยู่ที่โซน สองพันสามร้อยสิบ ถึงโซน สองพันสามร้อยสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับเบื้องต้นในช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นแผนเทรดนะครับตามการปรับฐานยกตัวของเขานะครับโดยมีระยะ take profit ที่ สองสามหนึ่งศูนย์ ถึง สองสามหนึ่งสาม นะฮะ เป็นแผน buy ก่อนนะครับแต่ต้องย้ำอย่างนี้ว่าแผน buy เนี่ยอาจจะใช้ lot size หรือว่าขนาด position ที่เล็กลงมากว่าปกตินิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นการสวนกรอบสวิงหรือว่ากรอบแนวโน้มนั่นเองนะครับทีนี้แผนหลักนะครับแผนหลักเนี่ยจะเป็นแผน sell นะครับตามกรอบสวิงนะครับซึ่งเราเตรียมวาง position sell นะครับถ้ามี price action sell เกิดขึ้นหรือว่ามีแท่งเทียนที่สะท้อนแรงขายออกมานะครับบริเวณดังกล่าวนะครับก็คือโซน สองสามหนึ่งศูนย์ สองสามหนึ่งสาม ตรงนี้จะเป็นแผนหลักนะครับแผนรองจะเป็นแผน buy นะแผนหลักจะเป็นแผน sell ตามกรอบสวิงหรือว่ากรอบแนวโน้มของเขานะครับส่วนเพื่อนๆที่ buy มาแล้วหรือว่าพอใจกำไรแล้วเพื่อนๆสามารถปิดได้นะครับแล้วก็รอแผนหลักก็คือแผน sell นะครับตรงนี้ก็ได้นะครับนะเพราะว่าหนึ่งก็คือวันนี้อย่าลืมนะเป็นวันศุกร์นะครับเอ่อเป็นวันศุกร์แล้วก็แน่นอนก็คือ volume อาจจะไม่ได้ชัดเจนนะครับนะ volume ไม่ได้ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือวันศุกร์เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณถือออเดอร์ค้างเนี่ยอาจจะโดนจังหวะนะครับออเดอร์ค้างประจำค้างสัปดาห์ได้นะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่อาจจะทำให้ขาดทุนในช่วงสัปดาห์ถัดไปนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะวันนี้สิ่งที่เพื่อนๆต้องโฟกัสมีอยู่สองเรื่องหนึ่งอย่าให้มีออเดอร์ค้างนะครับข้ามสัปดาห์ถ้าไม่จำเป็นสองนะครับเน้นเข้าออกเร็วนะครับเก็บกำไรระยะสั้นนะครับนะอย่างเช่นประมาณสัก สองถึงสามร้อย จุดเนี่ยหาจังหวะออกแล้วย่อเข้าใหม่นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะส่วนฝั่ง buy นะครับเพื่อนๆที่ถือไม้ buy มานะครับเน้นลดลด lot size ลงนิดนึงนะครับส่วนไม้ sell ออก lot size ที่ขนาดปกติได้นะครับนะส่วนกรอบแบบจะเป็นกรอบ swing sell นะครับนะแล้วก็แผน buy จะเป็นแผน buy ระยะสั้นเท่านั้นนะครับอัปเดตแผนเทรดในช่วงเช้ากับผมโค้ชเจคุณเจนต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ